จ้าพี่น้องมาเด้อมาแกะขุดมาแล้วก็มาแกะปีกมันออกจ้าพี่น้องมาเฮ็ดนำกันเด้อ
เศร้าขึ้นให้พี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่ง คือได้หลายแท้ยายกร้โอ้ยอาญะสินเลยพี่น้อง
โอ เดือดหลายยายกรขุดจนว่ากำลังมาเองตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงพี่น้องนี่
มาแต่มาแกะนำกันเด้อพี่น้องนี่จะมากินไอ้นี่นี่อีหยังนี่
ม่วงหาว
มะม่วงหาว
มะนาวโห
มะนาวโหโหยโหยโหย มาแกะด้วยกันเด้อ ไปแกะปีกอันนี้ซอยกันพี่น้อง
มาพี่น้อง เดี๋ยวยายสอนแล้วพญายเคมาใส่ปีกแน่นี่
พี่ยายเคใส่
นี่พญายเค
พี่ยายเคนี่ผ้าผักกระเด้า <laughs> ขวนเอาผักกระเด้ามาปลูกพี่น้อง เออแมวกระเด็นเนาะ
เอองามเดี๋ยวเนาะ
อือ
คือยังไม่ในใบขามนี่หยัง
ในอีหยังในผักกระเด้าเลย
บ่โอ้ ยายสอนหุ่นเอามาเนาะ แล้วที่นี่ที่นั่งกันได้ละยายสอน
ยับยับยับอันนี้
นั่งจังสี่บ่เอามาตัวนี้เขากลางสี่บ่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องยายสอนพาข่อยเฮ็ดอะไรตรงนี้
โอ้ยเมื่อย สวัสดีค่ะมาเด้อค่ะมาแกะปีก จุดจีซอยแหน่เมื่อยกระดออื้อ
ไปสมหน้า
โอ้ย
เลย
พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ บ่นยายสอนเหยียดขาซอยลอยเลยไหน นี่พี่น้องมันได้หลายโผดต้องแกะเอาโอแกะตัวนี้ใส่ตัวผีบ่
อืม
อ๋อแกะปีกใส่อันนี้
อืม
มาเด้อพี่น้องมาซอยกันในเด้อพี่น้องจ้า
ให้หลายโพดพี่น้องขุดมา
มันได้หลายเกินเหตุกะละมั่งหนึ่ง
<laughs>
ต้องมาแกะเปลือกออก
ให้ยายสอนขัวโอ้ยนั่นลืมอันนี้เนาะยายสอน
นั่นอย่าง
ไม่เตยนั่น
นั่นอีกแล้วอีกแล้ว เดี๋ยวขี่รถไปเอาก็ได้ดอก
ตัวหน่อย ทิมไปเลยเนาะ
ถิ่มไปเลยว่ามันถิ่มไปเลยถิ่มเขาหู้
แล้วแกแต่ปีโอใช่ไหมอันนี้ออกไหมเนี่ย
นี่มากินอันนี้แน่พี่น้องนี่ หวานหวานหวานตา
เอาอุจจาระออกบ่นี่
บ่ หวานตาหวานใจ โอ้ย โอเคไหมคะ
โอเคอยู่ค่ะ เอาอย่างละทีมลงยายสอน
ปีกปีก
อย่ายายสอนทีมลงเนาะ
บอยายสอนสิกำอันนี้ไว้ทั้งนี้
โอ้อีซ้าย เดี๋ยวแต่ก็กดออกแน่ก็ดีกันไอพี่
อ้าว งงบ่ กดออกก็กด
แน่ๆนี่นี่สินี่นี่นี่มันออกจากหน่อยนี่นี่
บ่
สิเออเอาออกเลย ต้นนั้นไม่ได้ออกก็แล้วไป ให้แตกๆนะแล้วก็ไปเองดอก
ขุดมาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดวิธีเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยายษรก็ง่วงๆได้นี่ เพราะการนั่งเฮ็ดนี่ก็เที่ยงบ่เทื่อนบ่ทันเที่ยงก็เนาะ
เที่ยงล่ะ
ใกล้สิเที่ยงแล้วบ่
ใกล้จะเที่ยง มันกำลังกินข้าวง่ายออกพี่น้อง ข้าวเช้า
นี่มากินแน่ๆนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายษรสิกินให้เบิ่งเด้อ
มันเป็นตาหวานบ่ยายสอน
นี่มาเกลืออยู่นี่นี่เกลือก็อยู่ข้างล่าง
ยายษรมันกินแล้วตาหวานบ่ยายษรแล้วเกลือใส่นี่ให้ยัง ใส่ ใส่นี่ แซ่บบ่
อืม
ไปกินน้ำลายไหลยายษรกินแล้วก็น้ำลายไหลเจ้าของน้ำลายไหล กินใส่น้ำปลาซะเลย
อืม อืม
อะไร ม่วงห่าวมะนาวโห่
อืม
ลดความดัน
เฮ้ย เอ้ยยายแมวนี่มาเนี่ยมาเนอะ
<laughs> ถ้า เขากัดปึ๊บมันก็จะข้าว
ปานใดล่ะสิแก่แล้วนี่
บ่ายโมงจิ
โอ้ยตายพอดี
พี่น้องมาแกะซอย แกะซอยแน่พี่น้อง
ได้หลายแห้งเอาโผดด้วยเต็มกะละมัง ย่านง่วงเลยเลยเอานี่มากินน้ำพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนจะหม่องสบอนมาเอาไปปนได้จ้าใส่มะม่วง
ไอ้หมวกแซ่บหลาย
แซ่บ ตำแหลกๆเด้ตำใส่โคกหินเด้อ ตำใส่โคกไม้ก็ไม่ได้นะคะใส่โคกหิน <laughs> มันถึงจะแหลก บ้านหมู่คุณยายกินบ่ค่ะ แมงจุดจีนะกินบ่
คันมีก็กินอยู่แหละเนาะพี่น้องหลายปีมาแล้วบ่มีเด้ มันกำลังมาปีนี้เอง
มันกำลังมีปีนี้เองพี่น้อง
บ่เคยได้กินจุจีเพราะเถื่อ
ฝนตกมาตอนนั้นแหละตอนที่ไปขุดกระปูแหละเขาก็เลยมาให้
ของนั้นบ่เคยได้กินใด
โอ้ย ย่านง่วงก็เลยเอาบักอันนี้มาตั้งหล่อตาหล่อใจไว้ <laughs> ไปใส่
อะไร
หือ
นะ
อืม <laughs>
ไปใส่
สื่อซาตะวัน
เห็ดแมงจุจี
ได้หลายแท้
นี่ได้เต็มกันนี่เลย
โอ้ไปขุดปลาอะไรได้หลายแท้
นี่ขุดปลาสวนนี่มองที่ปลูกงัว้นี่
โอ พอไปขุดอยู่เว้ยมันจีหลายแท้
เออ
ยังว่าเกิดมาตั้งแต่พุ่นบ่เคยมีเสือหน้าเสียงกำลังทำมาได้ขุดยังว่า
มันฝนตกเด้
ตะกี้บ่มีเนาะ
หลายแห้งยังว่านี่
นี่มาปีนี้เลย
เขาอื่นมักอีหยังนี่
ฮะ
เฮ้ย นี่หยัง
มะม่วงหาวมะนาวโห่กินแก่อันนี้
แย่สอนตะอื่นว่าใครถือ
สมบันยังบ่
โสมเหนียวมาแก่ง่วงมานั่งแกะอันนี้
กินแก่ ความดัน
ความดันเบาหวานได้เบิดสุอยาง
เห็นสวนยำนั่นดอกมีเต็มอยู่นั่นดอก
บ่กับนั่นมันกับปูไว้คือกันบ่
ของหลายอยู่นั่นตัว
อ๋อ
มีแต่จุดจีหยังจุดจีคุมมุมบ่
จุจีโม
จี้มุม เอาปีกมันออก
ตำปนก็แซ่บดีคือกันล่ะ
ตำป่นใส่มะม่วง
ตำใส่บักม่วง
แซ่บหลายแซ่บหลายสูตรของยายษร <laughs> ตำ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  สัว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  ใส่มะม่วงก็แซ่บหลาย คนไทยคนลาวหายห่วงสูตรของยายษร มันแซ่บอีหลี อีหลีอลออลออาลี
แซ่บอีหลี
มันแม่นอีหลี
พี่น้องยายษรบอกบักม่วงหาวมะนาวโห่ข่อยเลยลิ้นหลับหลับ แซ่บแฮง คนไทยคนลาวให้ห่วง คือของยายสอน
สูตรของยายดว งปะได้สีแล้วโอ้ย ตาเพ่งกับป้าน้ำไม่ง่วงเลยบ่ได้มาแกะซอยพี่น้อง ยายก้อนมันก็สิไปเฮ็ดแกงขี้เหล็กอยู่เดี๋ยวนี้
แกงจะได้แกงไก่นี่นะ
พี่น้อง
ไปหาบ่หยอกมาเลยใส่พี่น้อง
งานยายษรมันไก่หนทาง แม่งอีหยังขวกขวกขากขากจักอะไรตอนใดเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่คนย่าง
ไปหนทางแอดแปด
ตีนหนทางบ่นี่มานั่งมาถามว่าเฮ็ดอีหยัง
เขาก็ว่า เฮ็ดอันนี้ก็ เสื้อผีเสื้อไผ่ก็เฮ็ดไปสละเนาะพี่น้องเนาะ หักกันไว้หอมกันไว้เด้อจ้าเด้ออย่าเบื่ออย่าเซ็งเด้อจ้าเฮ็ดคลิปขุดกระปูแน่ขุดจุจีแน่ หาผักขี้เหล็กแน่ คิดข้าวให้เบิ่งแน่จะผ่าเบื่อหัวเซ็งเด้อจ้า
เดี๋ยวสิไปหาหน่อไม้อีกอยู่พี่น้องฝนตก
เบิ่งไปเรื่อยๆฝนตกใส่แล้วหน่อไม้เพิ่นก็สิออกแล้ววะเนาะ
ออกแล้ว
มันสิทันเขาบ่ล่ะพี่น้อง ไอ้
เขาไปเอาก่อนเหรอ
เขาไปเอาก่อนตีเนาะก็ไปเลือกก็บ่ได้หยังก็บ่ได้เขาก็ไปหามาให้เมียเขาเฮ็ดขายนะพี่น้อง
ไปเลือกก็ด่านก็ปิด ไปเลือกก็บ่ได้ พี่น้องจ้า
ไปเรือก็ไม่ได้ ช่วงนี้นะคะ
หาเงินบ่ได้แล้ว
ต้องหากินอย่างนี้แหละจ้ะอยู่แบบโลกอีสานบ้านเฮานะ ก็กินอย่างนี้แหละจ้ะ กินอยู่กับขี้ควายนอนกับขี้วัวเขาว่าเนาะพี่น้อง
เอาเกลือใส่ก่อนพี่น้องบ่ได้ใส่ลืมบอกยายษร
บัว <laughs> มันยังแต่เสียมาวัดหนาคนได้นี่โว้ย อีหลีอีหลอเนาะ
เอาเกลือใส่ให้มันขี้ควายมันออกพี่น้อง
ขี้ควายไม่ใช่ขี้ควายเว้ย
ภาษาลาวข้อยขี้ควายเด้อ
ภาษาลาวเด้อขี้ควาย
ขี้ควายขี้งัวขี้ควาย
ภาษา บ่แม่นว่า เว้าลามกใดพี่น้องภาษาอันนี้อีสานเฮาเขาเว้าจั่งซี้เอง ผู้ใดเพิ่นเป็นคนไทยน่ะเข้าใจด้วยนะคะ ว่าเขาพูดควายควายงัวงัวน่ะไอ้ภาษาอีสาน ธรรมดาเขาก็บอกว่าขี้ควาย
ขี้วัวขี้ควาย
ขี้ควายขี้วัว ไม่ใช่คำหยาบเด้อจ้ะไม่ใช่คำหยาบเด้อขอโทษด้วยเด้อจ้าคนไหนที่เพิ่นเว้าลาวบ่เป็นนะ
ตาลาวเฮากันสิเนาะ ว่าเอ้ยพูดยังสิบอกจั่งซั้นบ่ดี
เพิ่นเว้าลาวบ่เป็นก็ขอโทษด้วยเด้อเพิ่นฟังลาวไม่ออกอ่ะ ฟังภาษาอีสานไม่ได้อะนะ แปลให้ด้วยพูดภาษาอะไรเพิ่นว่า ผู้หนึ่งเพิ่นเหม็นมา ผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพิ่นว่าเอ้า
อ้าวยายสอนก็พูดภาษาไทยไปสิ
ยายสอนกับไทยนำลาวนำผสมผสานให้แล้วเนาะ
อันนี้แมงจุดจี <laughs> ภาษาไทยจุดจีเหมือนกันบ่
จุดจีเหมือนกันนั่นแหละ
ภาษาลาวก็แมงจุดจีเพิ่นว่า โอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูนในต้นบักเสียต้นบักเสียต้นบักเสีย
จะแม่นมันมวน
แมงจูจี ออกลูก
แมงกีนูน
โอ้แมงกีนูนแมงกีนูนแมงกีนูน
แมงกีนูนตัวออกลูกข้างหลัง แม่นบ่
ในต้นบักเสียบ
แม่งยังออกลูกข้างหลังพี่น้องโอ้แมงตักเต่า
แมงตะเตาออกลูกข้างหลัง
ยแกแม่นเนาะ มันเป็นตาสั่งแต่แมงตักเต่าเขาว่า
<laughs>
เอามาโชว์ซื้อดอกพี่น้องนี่โชว์พี่น้องน้ำลายแตกน้ำ เดี๋ยวจะหาว่านั่งไม่มีอะไร ทำอะไรให้ดูไม่รู้ไปแมนเด้อพี่น้องนี่แหละอาหารแซ่บที่สุด
ตำใส่บักม่วงพี่น้องแซ่บคือหยังนี่
พี่น้องเบิ่งเวลาแน่ไม่ได้จักเวลาแล้วพี่น้องจักนาทีแล้ว
หอมส้มๆ
โอ้มาพอดีคนสิเบิ่งให้
ไป
<laughs> ขยะ ก็อย่ายางมาข้างหลังเบิ่ง
<laughs> มึงเวลาแม่นี่ มึงเวลาแม่นี่ล่ะ ไปนำ เอาซื้อสองแถมไม่แถมหนึ่งเลยลูก เท่าไหร่
11
เออ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆถ้างั้น
เอาสแตมไปซื้อยังเขายังแถมหนึ่งเลยลูก
โอ้ยตอนนั้นเขาโปรโมทให้กินฟรี
บอก
เขาเลยแถมเขาทำแบบว่ามาจืดไงทำมาจืดมาจางอะนะ พี่น้องจืดจางรู้ไหม <laughs> พี่น้องจ๋า
บ่เข้มข้น
ไม่เข้มข้นนะเขาก็เลยทำแถมเนาะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเพลงสิเขา ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อเศร้ามาเนี่ยเร็วๆเศร้ามา ค่อยๆค่อยๆโอ้ยแต่เขาคลิปข่อยสิพานแล้วแค่นี้เด้อจ้า
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย